ดูดวงชาวราศีมีน ข่าวดีกำลังมา ข่าวร้ายจะหมดไป ด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาดวงนี้จะได้ข่าวดีเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค ข่าวร้ายจะหมดไปสิ้น มีแต่เรื่องกังวล มีแต่เรื่องไม่ดีครับวุ่นวายเหลือเกิน แต่สิ่งต่างๆจะได้หมดไป ข่าวดีเข้ามาทำจิตใจแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาก็ถือว่าเป็นข่าวดี สุขภาพจิตร่างกายแข็งแรงเกิดความแช่มชื่นดวงนี้ถือว่าเป็นข่าวดี อัศวินขี่ม้าถือดาบปาดประหารสิ่งชั่วร้ายออกไปหมดไปสิ้น แปดไม้เท้าเกิดขึ้นในโชคชะตาให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ดวงชะตานี้เปิดครับผมคุณมีเกณฑ์ชะตาจะได้พบได้เจอกับเพื่อนเก่า เข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา มีดดาบปักลงมาตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น ราชสีห์มานอนซบตักด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาอัศวินขี่ม้าถือเหรียญทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายดวงชะตานี้ให้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำอย่างมีความสุขดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายหนึ่งดาบเกิดขึ้นในโชคชะตา จัตติเกิดขึ้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูหนุนนำโชคชะตาคุณจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันแต่ให้ประเพ้นบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหน ครับท่านจะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีปัญหาต่างๆที่เศร้าหมองได้มาลายหายไปสิ้น ดวงชะตานี้มีเกณฑ์ชะตาต้องตัดสินใจเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานการเงินความรักทุกสิ่งทุกอย่างท่านต้องตัดสินใจ ท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น นะผมได้รับเหรียญทองโอกาสทองเข้ามาซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาให้ท่านประดิษฐ์ประดอยการลี้เริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ในเกณฑ์ชะตาการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนามีดปักลงกลางใจ กระวนกระวายกระสับกระส่ายมีดดาบปักลงมานอนไม่หลับกับปัญหาต่างๆ จัสเมนตกตำแหน่งในดวงชะตาดวงชะตานี้เจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาเสียที่ไหน ยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเอเมอรัล นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมองการไกลถึงอนาคต กล้าที่จะปรับปรุงพัฒนาพลิกเปลี่ยนแปรผัน ครับผมเด็กน้อยนำพาสักเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลมีเกณฑ์ชะตาการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายข่าวร้ายจะได้มาลายหายไปสิ้นเพราะว่าแสงสว่างกำลังส่องแสงมาสู่ดวงชะตาของคุณ ดวงชะตานี้ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองดวงเปิดรวยเลยรวยนะรวยอย่างเดียวอย่าไปสนใจ สิ่งชั่วร้ายสิ่งอัปมงคลไม่เอาฉันจะรวยฉันจะรวยท่องอย่างนี้ไว้ครับ ครับผมพระราชาถือดาบแปลว่าดวงนี้เอาจริงเอาจังมาถึงเวลาตั้งมั่นท่านจะล้อเล่นกับชีวิตไม่ได้ ครับผมชีวิตท่านต้องดีชีวิตท่านต้องดีต้องเฮงต้องปัง ต้องสวยต้องหล่อต้องเฮงนะครับผมไม่มีสิทธิ์เลือก นะครับผมเพราะฉะนั้น The Sun มันเกิดปากธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีใด The High Priestess ตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนา พระราชาแห่งถ้วยดำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งสามเหรียญถ้วยทอง The Tower ฟ้าผ่าลงมาตรงกลางใจตกตำแหน่งสองถ้วยทองนำพาซึ่งความสำเร็จ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูทางช่องได้ท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆครับ
เดือนนี้สำหรับชาวราศีมีน เปรียบเหมือนการเดินทางข้ามสะพานที่เชื่อมระหว่างความฝันกับความเป็นจริง โดยมีกระแสพลังงานที่ไหลเวียนอย่างนุ่มนวลแต่เต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆ ที่รอคอยให้คุณเข้าไปสัมผัส ราวกับใบไผ่ที่โค้งงามตามสายลม แต่ยังคงรากฐานที่แข็งแรงไว้ได้ ด้านการงานคลื่นแห่งความสำเร็จที่ค่อยเคลื่อน การงานในเดือนนี้ของคุณเปรียบเหมือนนักเดินเรือที่กำลังนำทางเรือผ่านมหาสมุทรที่เต็มไปด้วยโอกาส บางครั้งลมอาจจะสงบจนคุณรู้สึกเหมือนเรือไม่เคลื่อนไหว แต่แท้จริงแล้วกระแสใต้น้ำกำลังพาคุณไปสู่จุดหมายที่ดีกว่าเดิม ช่วงแรกของเดือน คุณอาจพบว่าตัวเองต้องปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงในสภาพแวดล้อมการทำงาน เหมือนนักศิลปินที่ต้องเปลี่ยนจากการวาดด้วยสีน้ำมัน มาเป็นสีน้ำ เครื่องมือต่างกัน แต่ความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ยังคงอยู่ ตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานด้านการตลาด คุณอาจต้องเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ หรือวิธีการทำงานแบบใหม่ที่อาจดูซับซ้อนในตอนแรก กลางเดือนเป็นช่วงที่ความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะเบ่งบานเหมือนดอกบัวที่ผลิบานในบ่อน้ำใส ไอเดียที่เคยฝังอยู่ในใจจะค่อยๆ ปรากฏให้เห็นรูปร่าง และคุณจะพบว่าเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้าให้ความสนใจในข้อเสนอของคุณมากขึ้น หากคุณเป็นครู คุณอาจคิดวิธีการสอนใหม่ที่ทำให้นักเรียนเข้าใจง่ายขึ้น หรือหากคุณทำงานขาย คุณอาจพบวิธีการเข้าถึงลูกค้าที่แตกต่าง และมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม ปลายเดือน คุณจะเริ่มเห็นผลลัพธ์จากความพยายามที่สั่งสมมาเหมือนชาวนาที่ดูแลต้นข้าวด้วยความอดทนและในที่สุดก็ได้เห็นข้าวเปลี่ยนเป็นสีทอง โครงการที่คุณทุ่มเทอาจได้รับการยอมรับ หรือความสัมพันธ์ในที่ทำงานอาจพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น คำแนะนำคืออย่าเพิ่งตัดสินใจเปลี่ยนงานในช่วงนี้ แม้จะมีโอกาสใหม่เข้ามา ให้เวลากับตัวเองในการสังเกตและเรียนรู้ เหมือนการดูน้ำไหลก่อนจะตัดสินใจว่าจะกระโดดข้ามไปฝั่งโน้นหรือไม่ ด้านการเงิน กระแสน้ำที่ไหลเวียนสู่ความมั่งคั่ง การเงินของคุณในเดือนนี้เปรียบเหมือนสวนน้ำที่มีหลายระดับ บางครั้งน้ำไหลเชี่ยว บางครั้งไหลช้า แต่โดยรวมแล้วมีทิศทางที่ชัดเจนและมั่นคง ความสามารถในการบริหารเงินของคุณจะเหมือนนักดนตรีที่เริ่มเข้าใจจังหวะและทำนองของเพลงมากขึ้น รายได้หลักจะมีความเสถียรเหมือนลำธารที่ไหลผ่านหุบเขา ไม่เร็วจัดแต่ต่อเนื่อง หากคุณเป็นเจ้าของธุรกิจลูกค้าเก่าจะยังคงไว้ใจและกลับมาใช้บริการ ส่วนหากคุณเป็นลูกจ้าง งานประจำจะให้ผลตอบแทนที่คาดหวังได้ รายได้เสริมอาจมีโอกาสเข้ามาจากทางที่ไม่คาดคิดเหมือนการเก็บเศษทองที่หลุดหล่นริมแม่น้ำอาจเป็นการขายของที่ไม่ได้ใช้การทำงานพิเศษช่วงสุดสัปดาห์ หรือการได้เงินจากการลงทุนเก่าที่เคยลืมไว้ ตัวอย่างเช่นหากคุณเคยซื้อหุ้นตัวเล็กๆไว้แล้วลืมไป อาจพบว่าตอนนี้มีกำไรมากกว่าที่คิด การจ่ายเงินต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายด้านอารมณ์ เหมือนการซื้อของเพราะอารมณ์ดีหรือเครียด แนะนำให้ตั้งกฎง่ายๆว่าก่อนซื้อของที่ราคาเกิน ห้าร้อย บาท ให้หยุดคิดสักวัน หากวันต่อมายังต้องการอยู่ก็ให้ซื้อวิธีนี้จะช่วยประหยัดเงินได้มาก การลงทุนเป็นช่วงที่เหมาะกับการลงทุนระยะยาวมากกว่าการเล่นหุ้นระยะสั้น เหมือนการปลูกต้นไผ่ที่เติบโตช้า แต่แข็งแรงและยืนยาว หากมีเงินเหลือลองดูกองทุนรวมหรือตราสารหนี้ที่มีความเสี่ยงต่ำคำแนะนำคือสร้างกิจวัตรการออมแบบง่ายๆ เช่น ทุกครั้งที่ได้เงินเหรียญสิบ บาท ให้ใส่กระปุกออมสิน ดูเหมือนเล็กน้อย แต่ปลายปีจะแปลกใจกับจำนวนที่สะสมได้ ด้านความรักการเดินทางสู่หัวใจที่เข้าใจกัน ความรักของชาวราศีมีนในเดือนนี้เหมือนการอ่านหนังสือเรื่องโปรดที่มีหลายบท แต่ละบทมีอารมณ์และความหมายที่แตกต่างกัน บางครั้งหวานซึ้งบันคังลุ้นระทึก แต่โดยรวมแล้วเป็นเรื่องราวที่สวยงามและมีความหมายสำหรับคนโสด ดังนกที่กำลังจะบินพบรังใหม่ หากคุณยังคนเดียวเดือนนี้จะเหมือนการเดินเล่นในสวนที่เต็มไปด้วยดอกไม้หลากสี มีความงามรอคอยให้คนพบในทุกมุม ความรักอาจเข้ามาในรูปแบบที่คุณไม่เคยคิดไว้ ช่วงแรกของเดือน คุณอาจรู้สึกเหมือน ผีเสื้อที่กำลังค้นหาดอกไม้ที่ใช่ มีตัวเลือกมากมาย แต่ยังไม่แน่ใจว่าอันไหนคือสิ่งที่ใจต้องการ การพบปะหมู่คนใหม่จะเพิ่มขึ้น อาจผ่านการทำงาน กิจกรรมออนไลน์ หรือการแนะนำจากเพื่อน ตัวอย่างเช่น คุณอาจไปวันเกิดเพื่อน แล้วได้รู้จักกับคนที่มีความคิดใกล้เคียงกัน หรือในแอปหาคู่อาจมีคนที่มีโปรไฟล์น่าสนใจเข้ามาทักทาย กลางเดือนความรู้สึกจะเริ่มชัดเจนขึ้นเหมือนหมอกที่ค่อยๆจางลงจง เห็นทิวทัศน์ที่สวยงาม หากมีคนที่คุณสนใจ นี่คือช่วงเวลาที่เหมาะกับการเปิดใจคุยกันลึกขึ้น อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ แต่ให้เวลากับการทำความรู้จักกัน การคุยผ่านข้อความอาจพัฒนาเป็นการโทรศัพท์ หรือการนัดเจอกันครั้งแรก ปลายเดือนหากมีคนที่ใช่เข้ามาในชีวิต คุณจะรู้สึกเหมือนได้พบชิ้นส่วนที่หายไปของจิ๊กซอว์ทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทาง ความสัมพันธ์อาจยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น แต่มีสัญญาณที่ดีว่าจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นคำแนะนำคืออย่าไปหลงไหลกับภาพฝันมากจนลืมดูความเป็นจริง ให้เวลากับการสร้างมิตรภาพที่แข็งแรงก่อน แล้วความรักจะตามมาสำหรับคนมีคู่เหมือนการปรับแต่งเครื่องดนตรีให้เสียงกลมกลืน หากคุณมีคนรักอยู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาการเรียนรู้และปรับตัวให้เข้ากันมากขึ้น เหมือนนักดนตรีสองคนที่กำลังหัดเล่นเพลงประสานเสียง ต้องใช้เวลาและความอดทนในการหาจังหวะที่ใช่ ความเข้าใจจนลึกซึ้งขึ้นเหมือนการดำน้ำลงไปในมหาสมุทรและพบปะกับสิ่งมีชีวิตใต้น้ำที่สวยงาม คุณอาจค้นพบด้านใหม่ของคู่รักที่ไม่เคยรู้มาก่อน เช่นความสามารถพิเศษ ความฝัน หรือความกลัวที่ซ่อนอยู่ การสนทนาในยามค่ำคืนอาจทำให้ทั้งคู่เข้าใจกันมากขึ้น ความท้าทายอาจมาจากเรื่องเล็กๆ น้อยๆที่สะสมมาเป็นเวลานานเหมือนทรายเล็กๆ ที่เข้าไปในรองเท้า ดูไม่สำคัญแต่ถ้าปล่อยไว้จะทำให้เดินลำบาก อาจเป็นเรื่องการใช้เวลาการติดต่อสื่อสาร หรือการวางแผนอนาคตร่วมกันสำคัญคือต้องคุยกันอย่างเปิดเผย และหาทางออกร่วมกัน การพัฒนาความสัมพันธ์จะก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้น เหมือนการปลูกสวนร่วมกัน ทั้งคู่อาจวางแผนการเดินทาง การย้ายบ้าน หรือการก้าวสู่ขั้นตอนใหม่ของชีวิต การตัดสินใจใหญ่ ๆ ควรปรึกษากันและหาข้อสรุปที่ทั้งคู่พอใจ คำแนะนำคือให้เวลากับการฟังมากกว่าการพูด บางครั้งการเงียบเพื่อรับฟังความรู้สึกของคู่รัก มีค่ามากกว่าการพูดหลายคำ และอย่าลืมแสดงความชื่นชมในสิ่งเล็ก ๆ ที่คู่รักทำให้ เดือนนี้สำหรับชาวราศีมีนจะเป็นช่วงเวลาการเรียนรู้และการเติบโตทั้งในแง่ของการงาน การเงินและความรัก เหมือนการเดินเรือในแม่น้ำที่ไหลผ่านทิวทัศน์ที่สวยงาม มีความท้าทายบ้าง มีความสุขบ้าง แต่ทุกประสบการณ์ล้วนมีค่าและนำพาไปสู่จุดหมายที่ดีกว่าเดิมจำไว้ว่าความอดทนและการมีใจที่เปิดกว้าง จะเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้คุณผ่านพ้นทุกสถานการณ์ไปได้โดยดี และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง และความงามของโลกรอบตัวที่รอคอยให้คุณไปสัมผัส